มาค่ะทุกคน คลิปนี้เอาวิธีการเย็บกลับวงแขนเสื้อแขนกุดมาให้ดูค่ะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อป้าย ให้กางตัวเสื้อออกมาก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้ต่อตะเข็บไหล่เอาไว้อย่างเดียว ให้กางชิ้นตัวเสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลัง ให้ม้วนผ้าของแขนอีกข้างหนึ่ง ไปหาแขนอีกข้าง ช่วงวงแขนให้พลิกผ้าชิ้นบนและชิ้นล่าง ให้เอาวงแขนพลิกกลับด้านในมากลัดเข็มหมุดค่ะ กลัดเข็มหมุดให้รอบวงแขน ระวังอย่าให้ติดผ้าด้านในตัวเสื้อ ทำแบบนี้จนรอบเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราเอาไปเย็บจักรเลยค่ะ เย็บให้รอบวงแขนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้วงแขนเสื้อชิ้นซับในกับตัวนอกติดกันแล้วค่ะ ให้ตัดตะเข็บผ้าส่วนเกินออก ให้เหลือตะเข็บไว้ประมาณสักครึ่งเซนค่ะ หรือ 0.7 ก็ได้ เสร็จแล้วให้คลิปตะเข็บกันรังนะคะ รอบวงแขนเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้เราดึงผ้าที่เราม้วนตัวเสื้อตอนแรกออกเลยค่ะ แล้วให้มาเย็บกดตะเข็บติดกับซับใน กันชิ้นซับในแลบออกมาค่ะ เราจะเย็บทีละครึ่งจากท้องแขนไปถึงปลายไหล่ค่ะ นี่ค่ะตะเข็บที่เราเย็บไป เย็บกดด้านซับในค่ะ เสร็จแล้วให้เย็บอีกข้างหนึ่งค่ะ ทำแบบเดียวกันไปชนตรงเส้นกลางไหล่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยได้แขนหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งทำแบบเดียวกันเลย จบแล้วอย่าลืมแชร์เพื่อนๆค่ะ